ได้นะครับได้ขึ้นมาอีกตัวแล้วนะครับผมมุมนู้น <laughs> รู้สึกว่ากองเชียร์นี่คือจะตื่นเต้นกว่าคนตกปลาอีกนะครับผมอ๋อได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ครับตรงนั้นได้ไม่ได้โอ้ได้สุดท้ายนะครับอาบีเป็นคนอาสาเองนะครับที่จะตกเองเราก็ลุ้นนะว่าจะได้หรือไม่ได้ถ้าได้ขึ้นมานี่คืออาบีต้องมีรางวัลให้กับตัวเองด้วยนะ
กาลครั้งหนึ่งณ ฮาฟิซกรงปินังได้จัดกิจกรรมแข่งขันตกปลา เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ได้รับผลลัพธ์ตอบกลับนั้น คือรอยยิ้มที่ไม่น้อย เป็นความรู้สึกและประสบการณ์ที่หาซื้อไม่ได้ที่อัลลอฮ์มอบให้กับพวกเรา เป็นความทรงจำดีๆ ที่ระหว่างศิษย์กับครูได้มีกิจกรรมร่วมกัน ได้เพิ่มความสัมพันธ์ ความรัก และได้เพิ่มความคิดถึงในยามที่ต้องจากกัน
Ame Tiga boleh rai ke malam ni dah. เริ่มตกปลาแล้วนะครับผม ทุกคนคือลุ้นมากๆว่าสีของใครที่จะเป็นผู้ชนะในวันนี้ ฝั่งโน้นได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ครับได้ไหมได้ไหม ได้ไม่ได้ได้โอ้ ก็จะได้ไม่ได้โอ้โหฝั่งนู้นได้แล้วฝั่งนู้นได้แล้วนะครับผมโอ้ยฝั่งนู้นได้แล้วนะครับผมหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน สีฟ้านะครับสีฟ้าแทนแล้วมานะครับหนึ่งตัว <laughs> รู้สึกว่ากองเชียร์นะครับกองเชียร์นะครับมันกว่าคนตกอีก <laughs> ไปมุมนู้นคือนานมากเลยนะยังไม่ได้ นานมากเพิ่งได้แค่ตัวเดียว ได้อะไรมาได้อะไรมาได้อะไรมานั่นได้เศษผ้าขึ้นมานะครับ โอ้ย คนเชียร์ว่าจะตกน้ำคนเชียร์ว่าจะตกน้ำได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โอ้ โอ้สีฟ้านะครับได้ไปแล้ว2ตัวแล้วนะครับตอนนี้สีฟ้าได้2ตัวแล้วนะครับ หลังจากตกไปได้สักพักตัว2ตัวก็ไม่มีปลาขึ้นมาอีกเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก3นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าทีมไหนที่จะเป็นผู้ชนะในค่ำคืนนี้ ได้ไม่ได้ครับตรงนั้นได้ไม่ได้โอ้ได้นะครับสุดท้ายคือได้ แล้วโอ้ตรงนั้นคือตกมา ได้เยอะนะฝั่งนั้นทีมนั้นได้เยอะนะ โอ้อีกตัวได้ครับได้อีกตัวหนึ่งแล้วโอ้โห ได้มาอีกแล้วนะครับผมหนึ่งตัว ได้ครับใหญ่มากเลยนะเฮ้ย ใหญ่ด้วยนะตอนนั้น สุดท้ายนะครับอาบีเป็นคนอาสาเองนะครับที่จะตกเองเราก็ลุ้นนะว่าจะได้หรือไม่ได้ตรงนี้ได้ไหมได้ไหม โอ้ กองเชียร์คือมันกว่าคนตกอีกนะครับ กติกาในการวัดคือ เราจะเอาปลาทั้งหมดมารวมกัน แล้วชั่งบนตาชั่ง สีไหนที่ได้น้ำหนักปลาเนี่ยเยอะที่สุด ทีมนั้นจะเป็นสีที่ชนะ สีที่ชนะนะครับ สีที่ชนะคือสีเขียวนะครับ ทุกคนเป็นสักขีพยานได้ สีเขียวคือสีที่ชนะ อาบียื่นตังค์แล้วนะครับ 2,000 <laughs> มองกล้องครับ ผู้ติดตามทุกคนจะได้จดจำอาแม ผู้ติดตามทุกคนจะได้จดจำอาแมตลอดไป ตอนนี้นะครับ เด็กตาดำๆ เด็กตาดำๆ รอกินก๋วยจั๊บอยู่ รอกินก๋วยจั๊บอยู่นะครับ หลังจากตกปลาเสร็จนะครับ เชียร์มาเหนื่อยๆ ก็ต้องโดนก๋วยจั๊บนะคืนนี้นะ Rasa best nanti malam ni, layak sikit. Rasa sedap. <laughs> Rasa sedap.
Ma, tak aku hari nak ulik-ulik ah. Ingat di ma.
Mama makeก๋วยจั๊บ kenye dak male ni? Ni, mang duk Cik Hijab, Cak Mang buleh mu apo ngan ike sak ni, royak derah sikit, buleh mu apo? ได้ที่ 1 นะครับผม มีอะไรจะบอกมีรัศมีไหมครับ
มี ผมอยากกลับบ้าน คิดถึงมีมากครับ
ขอสามคำครับ
มากครับ
คิดถึงมากครับ คิดถึงอะไรครับ คิดถึงอะไร หรือว่าคิดถึงใคร
บรรยากาศ
คิดถึงบรรยากาศที่บ้าน โอ้ สงสารน้องมาก ไม่เป็นไรครับ กำลังสร้างฝันของตัวเอง สู้ๆ ครับ สู้ๆ ครับ อิ่มไหมครับ กินคืนนี้
อิ่มครับ ขอบคุณอาบีมาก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 ครับ
มากมากหลายมากจัง <laughs> มีอะไรจะบอกแม่ที่บ้านไหมครับ อะไรนะ บอกว่า <laughs> ขอสามคำ เดี๋ยว ขอสามคำครับคืนนี้
คิดถึงแม่
อะไรนะ
คิดถึงแม่
คิดถึงแม่ โอ้ คิดถึงแม่ เสียงกระเส่าด้วยนะ <laughs> คิดถึงแม่
Alhamdulillah wa syukurillah.